สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน VinTer Story จะพาไปทานร้านต้มเลือดหมูคุณศรีร้านดังพัทยากลางซอยเจ็ด ร้านนี้มีดีตรงที่น้ำซุปเขาจะไม่ใส่ผงชูรสเลย นอกจากต้มเลือดหมูแล้วเขายังมีเมนูหลากหลายไม่ว่าจะเป็นติ่มซำเครื่องดื่มของหวานต่างๆให้เราเลือกสรรอีกมากมายจะเป็นอย่างไรฝากติดตามชมในคลิปนี้ด้วยนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาอยู่ที่พัทยากลางนะครับร้านต้มเลือดหมูคุณศรีนะครับซึ่งเป็นร้านที่ก็ใครที่มาพัทยาส่วนใหญ่นะครับก็จะแวะมาทานที่ร้านนี้นะครับเนื่องจากว่ารสชาติของอาหารเนี่ยเขามีความเข้มข้นเมื่อกี้เนี่ยผมสั่งมานะเป็นต้มเลือดหมูนะครับก็ใส่มาทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวลองชิมในส่วนของน้ำซุปกันดูนะครับว่ามีรสชาติเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เมื่อสักครู่นะครับผมสั่งมาเป็นต้มเลือดหมู original ก็คือใส่มาทุกๆอย่างเลยนะครับอันนี้เจ็ดสิบบาทลองชิมในส่วนของน้ำซุปดูนะ ตัวน้ำซุปอ่ะ เขามีความเข้มข้นนะหวานกระดูกนะแต่ว่าเขาจะ ไม่มีกลิ่นของพริกไทยเหมือนแบบร้านในกรุงเทพส่วนใหญ่ร้านในกรุงเทพแบบมันจะมีกลิ่นของพริกไทย นะครับและน้ำซุปนี้แบบร้อนแบบจัดจ้านมากเพื่อนๆเมื่อสักครู่ผมก็ ปรุงไปนิดหน่อยนะครับแล้วก็ มีสั่งข้าวเปล่ามาเพิ่มนะครับ นี่ปรุงไปแบบนี้เลยนะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้แบบเข้มข้นนะแต่เอาจริงๆอ่ะน้ำซุปเขาแบบกลมกล่อมดีอ่ะ เหมือนแบบน้ำต้มกระดูกซุปเขาแบบหอมมากอ่ะ กินกับข้าวเปล่าเพื่อนๆฟินมาก มีข้อเสียอย่างเดียวเลยที่ผมเจอ อากาศมันร้อนมากแล้วยิ่งแบบ มากินต้มร้อนๆอย่างนี้ยิ่งแบบ ยิ่งเหงื่อแตก มาสเตอร์น้องมาวินอ่ะสั่งมาเป็นมาม่าหมูสับ รส original นะก็จะแบบไม่ได้เป็นรสต้มยำ แล้วก็เอาแบบไม่ใส่พริกไม่ใส่ผักไปเลย ใครจะมาทานนะ เตรียมพัดลมมาหน่อยก็ดีนะพัดลมเล็กๆหรือว่า พวกพัดอ่ะ อากาศมันร้อนมากเดือนเมษา วันนี้น่าจะสี่สิบกว่าองศา แล้วของแม่ที่แม่สั่งมางั้นก็จะเป็นแบบสายต้มยำไง จะเป็นพวกมาม่าต้มยำ มาม่าต้มยำใส่กระดูก แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นมาม่าต้มยำหมูสับ แล้วก็ใส่พวกเต้าหู้เต้าหู้ไข่อะไรประมาณนี้ก็อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะต้มเลือดหมูคุณศรีนะครับอยู่แถวพัทยากลางซอยเจ็ดเลยนะหน้าร้านอ่ะ เขามีร้านอ่ามะม่วงชื่อดังน้ำปลาหวานนะมะม่วงน้ำปลาหวานชื่อดังนะ สูตรโบราณแม่กิมล้วนซอยเจ็ดพัทยากลาง ร้านนี้ดังมากใน TikTok นะครับ อยู่ติดกันเลย วันนี้โชคดีมากเราออกมาประมาณเที่ยงครึ่งอ่ะ ได้กินทั้งในส่วนของต้มเลือดหมูแล้วก็ได้กินทั้งในส่วนของมะม่วงน้ำปลาหวานด้วย นะครับก็อากาศร้อนไปหน่อยนะที่เหลือดีหมดเลยเด็กๆก็งองแงแล้วเพราะอากาศร้อนนะเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวที่ไหนต่อนะฝากติดตามชมนะ
อย่าลืมกดติดตามผมกับน้องด้วยนะคะ